อยู่ในที่เดิมแต่มีหัวใจที่เติบโต บางคนอาจคิดว่าถ้าอยากพัฒนาตัวเองหรือมีชีวิตที่ดีขึ้นต้องย้ายไปอยู่ในที่ที่ดีกว่า ต้องมีงานใหม่ ต้องมีรายได้เพิ่ม ต้องไปเจอสิ่งใหม่ๆ ต้องเปลี่ยนสิ่งแวดล้อม ต้องเดินทางไกล ต้องย้ายบ้านหรือไปเรียนต่อเมืองนอก แต่จริงๆ แล้วบางครั้งเราไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนที่ทางภายนอกเลยก็ได้ แค่เปลี่ยนมุมมอง เปลี่ยนวิธีคิด เปลี่ยนการใช้ชีวิตประจำวัน ก็อาจทำให้เราเติบโตขึ้นอย่างน่าประหลาดใจ การอยู่ในที่เดิมในที่นี้อาจหมายถึงการยังทำงานที่เดิม ยังอยู่บ้านหลังเดิม ยังใช้ชีวิตวนอยู่ในชุมชนเดิม เจอเพื่อนร่วมงานเดิมๆ มีวิถีชีวิตเหมือนเดิมในแต่ละวัน เช่นผู้หญิงคนหนึ่งชื่อฝนอายุ สามสิบเจ็ด ปี ทำงานเป็นพนักงานบัญชีในโรงงานใกล้บ้าน เธอใช้ชีวิตเหมือนเดิมมาเกือบสิบปี ตื่นหกโมงเช้า ทำกับข้าวให้แม่ กินข้าวด้วยกัน จากนั้นขี่มอเตอร์ไซค์ไปทำงาน กลับบ้านตอนเย็น ดูซีรีส์ก่อนนอน ไม่มีอะไรน่าตื่นเต้น ไม่มีการเปลี่ยนแปลงใหญ่ในชีวิตเลย หลายคนอาจมองว่าเธอไม่ได้พัฒนาตัวเองเลย แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปคือหัวใจของเธอ หัวใจของฝนเปลี่ยนไปตั้งแต่วันที่เธอเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่า เราจะใช้ชีวิตไปแบบนี้ตลอดไปเลยไหม ตอนแรกเธอรู้สึกท้อแท้ แต่วันหนึ่งเธอเจอโพสต์ในอินเทอร์เน็ตที่เขียนว่า อย่ารอให้ชีวิตดีขึ้นแล้วค่อยมีความสุข จงมีความสุขกับชีวิตที่เป็นอยู่แล้วจะเห็นว่ามันก็ดีได้เหมือนกัน คำพูดนี้ทำให้เธอเริ่มกลับมามองชีวิตตัวเองใหม่ แทนที่จะเบื่อเธอเริ่มสังเกตว่าวันไหนที่แม่ยิ้มเพราะกับข้าวที่เธอทำ วันไหนที่หัวหน้าเอ่ยขอบคุณเรื่องงาน วันไหนที่เพื่อนในออฟฟิศแอบซื้อขนมมาให้ เธอเริ่มรู้สึกขอบคุณกับเรื่องเล็กๆ เหล่านั้นแทนที่จะมองข้ามไป นอกจากนั้นเธอเริ่มเรียนรู้สิ่งใหม่จากอินเทอร์เน็ต ช่วงพักกลางวันเธอเปิดดูคลิปเรื่องสุขภาพ เริ่มหัดยืดกล้ามเนื้อหลังเลิกงาน หัดฟังพอดแคสต์เกี่ยวกับการจัดการอารมณ์ และเริ่มจดบันทึกความรู้สึกของตัวเองทุกคืน ทุกอย่างเล็กน้อยที่เธอทำเหมือนรดน้ำต้นไม้เล็กๆ ในใจของเธอ ที่ค่อยๆเติบโตขึ้นทุกวัน หัวใจที่เติบโตหมายถึงการที่เรามีวุฒิภาวะทางอารมณ์ที่ดีขึ้น รู้จักยอมรับตัวเองมากขึ้น ไม่โทษตัวเอง ไม่เปรียบเทียบกับคนอื่นมากเกินไป เข้าใจว่าชีวิตของแต่ละคนมีจังหวะของมันเอง เห็นคุณค่าในสิ่งเล็กๆ และพอใจกับการพัฒนาทีละน้อย เป็นหัวใจที่ยืดหยุ่น ไม่ตัดสินตัวเองด้วยมาตรฐานของสังคมเสมอไป และไม่จำเป็นต้องเปล่งประกายในสายตาใคร แต่เปล่งแสงเบาๆในใจตัวเอง การเติบโตของหัวใจยังช่วยให้เราอยู่กับสิ่งเดิมๆได้อย่างไม่ทุกข์ เช่นบางคนยังอยู่กับครอบครัวที่มีปัญหา แต่จากเดิมที่เก็บความคับแค้นไว้ในใจ เขาอาจเปลี่ยนมุมมองและเลือกให้อภัยเพื่อปลดปล่อยตัวเอง หรือบางคนยังทำงานที่ไม่ได้ชอบมากนัก แต่เริ่มมองหาวิธีพัฒนาตัวเองภายในงานนั้น หรือสร้างรายได้เสริมจากสิ่งที่รักแทนที่จะโทษโชคชะตา ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนสถานที่เพื่อเติบโต แค่เราหยุดวิ่งตามคนอื่น แล้วหันกลับมามองใจตัวเอง ก็จะพบว่ามีบางอย่างเปลี่ยนไปแล้ว คนเราสามารถมีหัวใจที่เติบโตขึ้นได้แม้ในที่เดิมๆ เพราะการเปลี่ยนแปลงที่ยั่งยืน ไม่ได้เริ่มจากโลกภายนอก แต่เริ่มจากข้างในหัวใจเราเอง บางครั้งชีวิตที่ดูธรรมดา อาจเป็นพื้นดินที่ดีที่สุดสำหรับการเติบโตอย่างเงียบงาม เพราะต้นไม้ที่สูงใหญ่ไม่จำเป็นต้องอยู่บนยอดเขาเสมอไป แค่มีแสงแดดพอประมาณ มีฝนหล่นลงมา มีมือบางมือคอยรดน้ำบ้าง แม้จะอยู่ในสวนเล็กๆ มันก็เติบโตได้อย่างสง่างามในแบบของมันเอง คุณเองก็เช่นกัน ไม่ต้องเปลี่ยนที่อยู่เปลี่ยนงาน หรือเปลี่ยนชีวิตในทันที แค่เปลี่ยนหัวใจให้เปิดกว้างขึ้นอ่อนโยนขึ้น และซื่อสัตย์กับความรู้สึกตัวเอง คุณก็อาจพบว่าชีวิตที่คุณมีอยู่ตอนนี้กำลังนำพาคุณไปในทางที่ดีแล้ว โดยที่คุณไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำ สู้แบบเงียบๆจนวันหนึ่งเสียงดังขึ้นมาเอง คนเราทุกคนล้วนต้องสู้ ไม่ว่าจะสู้กับปัญหาชีวิต สู้กับความคิดในใจตัวเอง หรือสู้เพื่อเป้าหมายบางอย่างในชีวิต แต่การสู้ไม่จำเป็นต้องประกาศให้โลกรู้ทุกครั้ง บางคนเลือกสู้แบบเงียบๆ โดยไม่โพสต์ไม่พูดไม่บ่นไม่อวดไม่ขอให้ใครเห็นใจ ไม่หวังให้ใครยอมรับ เพราะเขาเชื่อว่าเมื่อถึงเวลา ผลลัพธ์จะเป็นเสียงที่ดังพอให้โลกได้ยินเอง การสู้แบบเงียบๆอาจดูไม่น่าสนใจสำหรับยุคนี้ที่ใครๆก็อยากให้โลกรู้ว่าเรากำลังทำอะไร บางคนโพสต์ทุกขั้นตอนของความพยายาม ตั้งแต่เริ่มออกกำลังกายวันแรกจนถึงวันที่มีซิกแพค แต่ก็มีคนอีกจำนวนมากที่เลือกจะเปลี่ยนแปลงตัวเองอย่างเงียบๆ เช่นน้ำอายุ สามสิบห้า ทำงานเป็นพนักงานร้านสะดวกซื้อตอนกลางคืน และเรียนออนไลน์ตอนกลางวัน เธอไม่เคยโพสต์เรื่องเรียนหรือความเหนื่อยเลย ไม่มีใครรู้ว่าเธอกำลังดิ้นรนเพื่อให้ตัวเองมีวุฒิ ปวส และหวังจะย้ายไปทำงานในออฟฟิศเล็กๆ ที่มีเวลาทำงานตรงกลางวันมากขึ้น เธอสู้เงียบๆแบบไม่มีใครรู้ เพราะเธอไม่อยากถูกตัดสินว่าแก่เกินเรียนหรือดูท้อแท้ เธอรู้แค่ว่า ถ้าหัวใจยังสู้เธอยังไปต่อได้ และวันที่เธอได้รับใบจบมาพร้อมกับย้ายไปทำงานใหม่ นั่นคือวันที่เสียงในหัวใจเธอกลายเป็นเสียงที่โลกรับรู้ การสู้เงียบๆไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะมันหมายถึงการต้องอดทนโดยไม่มีเสียงปรบมือ ไม่มีคำชม ไม่มีคนรับรู้ ต้องเป็นคนที่มีวินัยกับตัวเอง มีพลังใจมากพอที่จะก้าวไปข้างหน้า แม้จะไม่มีใครเดินข้างๆ และต้องรู้จักปลอบตัวเองในวันที่รู้สึกไม่ไหว ต้องใช้ต้นทุนทางใจอย่างมาก เพราะบางครั้งสิ่งที่เจ็บไม่ใช่ความเหนื่อย แต่เป็นความรู้สึกว่าไม่มีใครเห็นความพยายามของเราเลย แต่การสู้แบบเงียบๆก็มีข้อดีที่ลึกซึ้ง เพราะมันทำให้เราได้รู้จักตัวเองมากขึ้น กลายเป็นคนที่มั่นคงจากข้างใน ไม่ต้องอาศัยคำยืนยันจากใคร เมื่อเราทำสำเร็จเรารู้ดีว่ามาจากพลังของตัวเอง ไม่ได้เกิดจากแรงกระตุ้นชั่วคราว หรือแรงกดดันจากภายนอก เรากลายเป็นคนที่ไม่เปราะบางกับคำวิจารณ์ และไม่หลงระเริงกับคำชม เพราะเราเคยชินกับการเดินด้วยขาของตัวเอง สู้แบบเสียงดังไม่ได้ผิด หลายครั้งมันช่วยให้ได้แรงสนับสนุน ช่วยสร้างความมั่นใจ แต่ก็อาจมีความคาดหวังแฝงอยู่ ว่าต้องทำให้ดีต้องสำเร็จ ไม่งั้นจะดูน่าอาย ต่างจากการสู้เงียบๆที่ไม่ต้องอธิบาย ไม่ต้องแสดงให้ใครดูว่าเราทำอะไรอยู่ เพราะเราเชื่อว่าความสำเร็จที่แท้จริงไม่ต้องอวด แต่จะพูดแทนตัวเอง ในโลกโซเชียลที่เต็มไปด้วยเสียงดัง การสู้เงียบๆอาจเหมือนคลื่นเล็กในทะเลกว้าง ไม่มีใครเห็น ไม่มีใครสนใจ แต่คลื่นนั้นยังเคลื่อนไหวต่อไป วันหนึ่งมันอาจรวมพลังจนกลายเป็นคลื่นใหญ่ ที่เปลี่ยนภูมิทัศน์ของชีวิตเราได้จริงๆ ตัวอย่างมีอยู่รอบตัว เด็กหนุ่มที่เก็บเงินทุกบาทจากการทำงานพิเศษโดยไม่บ่นให้ใครฟัง สาวออฟฟิศที่ตื่นตีห้าเพื่อฝึกสอบราชการทุกวัน หรือคุณแม่บ้านที่เริ่มขายขนมเล็กๆในหมู่บ้าน โดยไม่คาดหวังอะไรเลยนอกจากการยืนหยัดของตัวเอง คนเหล่านี้อาจไม่มีใครมองเห็นในตอนเริ่มต้น แต่พอถึงวันที่ผลลัพธ์ปรากฏขึ้น ทุกคนจะหันมาสนใจโดยไม่ต้องพูดอะไร เพราะการสู้ที่ทรงพลังที่สุด คือการสู้ในวันที่ไม่มีใครเห็น แต่เราไม่ล้มเลิก เหมือนคำหนึ่งที่ว่า อย่าดูถูกความพยายามเงียบๆ เพราะวันหนึ่ง มันจะดังกว่าคำพูดทุกคำที่คุณเคยได้ยิน หากคุณกำลังสู้โดยไม่มีใครรู้ ไม่มีคำชม ไม่มีแรงสนับสนุน จงรู้ไว้ว่า คุณไม่ได้เดินคนเดียว และความเงียบนั้นกำลังหล่อหลอมให้คุณแข็งแกร่งกว่าที่คุณเคยเป็น อย่าหยุด อย่าท้อ แม้ไม่มีใครเห็นในวันนี้ วันข้างหน้าจะมีเสียงดังเกิดขึ้นจากความสำเร็จที่คุณสร้างด้วยตัวเอง และเป็นเสียงที่โลกจะจดจำได้อย่างแท้จริง คนที่ดูธรรมดาแต่อยู่ได้อย่างสง่างาม ในโลกที่ผู้คนส่วนใหญ่ต่างวิ่งไล่ตามความสำเร็จภายนอก ไม่ว่าจะเป็นชื่อเสียงเงินทองหรือภาพลักษณ์ที่ดูดี คนที่ใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายโดยไม่พยายามแข่งขันกับใคร มักถูกมองว่าเป็นแค่คนธรรมดาไม่มีอะไรโดดเด่น แต่แท้จริงแล้วคนธรรมดาเหล่านี้เองที่สามารถมีชีวิตอยู่ได้อย่างสง่างาม โดยไม่ต้องเสียงดัง ไม่ต้องมีทรัพย์สินมากมาย และไม่จำเป็นต้องเป็นที่รู้จักในวงกว้าง คำว่าสง่างามในที่นี้ ไม่ได้หมายถึงการแต่งตัวหรูหราหรือมีฐานะร่ำรวย แต่คือการมีวุฒิภาวะความสุขุมความมั่นคงทางจิตใจ และมีวิธีคิดที่มั่นคง จนสามารถยืนอยู่ในชีวิตได้อย่างไม่ต้องพึ่งพาคำยืนยันจากใคร พวกเขาใช้ชีวิตบนพื้นฐานของความเข้าใจตัวเอง เคารพผู้อื่น และรู้คุณค่าของชีวิตแบบไม่ต้องเปรียบเทียบกับใคร ตัวอย่างของคนที่ดูธรรมดาแต่อยู่ได้อย่างสง่างาม เช่นลุงวัดอายุ ห้าสิบแปด ปี ขี่จักรยานเก่าๆไปขายขนมใส่ไส้ที่ตลาดย่านชานเมืองทุกเช้า หลายคนอาจมองว่าเขาเป็นแค่พ่อค้าขายของเล็กๆ แต่สิ่งที่หลายคนไม่รู้คือลุงวัดเป็นคนมีวินัยมาก ตื่นตีห้า ทำขนมเองทุกวัน รักษาคุณภาพไม่เคยเปลี่ยน ไม่เคยทะเลาะกับลูกค้า ไม่พูดจาหยาบคาย ใช้ถ้อยคำสุภาพกับทุกคน และเก็บหอมรอมริบจนสามารถส่งหลานสาวเรียนมหาวิทยาลัยได้ โดยไม่ต้องเป็นหนี้สินใครเลย ความสง่างามของลุงวัดไม่ได้อยู่ที่จักรยานหรือชุดที่เขาใส่ แต่อยู่ที่แววตาการวางตัวและความรับผิดชอบที่เขามีต่อชีวิตและครอบครัว คนในตลาดให้ความเคารพ ไม่ใช่เพราะเขารวย แต่เพราะเขาเป็นคนจริงใจไม่หลอกลวง และไม่เคยเหยียบย่ำใครเพื่อให้ตัวเองดูสูงขึ้น การอยู่ได้อย่างสง่างาม ไม่ได้แปลว่าต้องดีกว่าคนอื่น แต่หมายถึงการไม่ลดคุณค่าของตัวเองลง เพื่อให้เข้ากับกระแสหรือเพื่อให้ใครชอบ เราสามารถแต่งตัวเรียบๆใช้ชีวิตเงียบๆ ไม่ต้องมีรถหรูหรือบ้านหลังใหญ่ แต่เดินตัวตรงมองคนอื่นด้วยความเมตตา มีท่าทีที่มั่นคง ไม่หลงไหลกับคำชม และไม่หวั่นไหวกับคำติ สง่างามคือการมีแก่นภายใน ไม่ต้องวิ่งตามแฟชั่น ไม่ต้องอวดว่ามีอะไร เพราะสิ่งที่มีในใจมันใหญ่กว่าเครื่องประดับภายนอก คนที่อยู่ได้อย่างสง่างาม มักไม่พูดว่าตัวเองเก่ง แต่คนอื่นจะรู้สึกได้เองจากการกระทำ เช่นคำพูดของสุภาษิตที่ว่า ต้นไม้ใหญ่ไม่ต้องตะโกนว่ามันสูง เพราะเงาของมันจะบอกเอง ในยุคที่ทุกคนอยากมีตัวตนบนโลกออนไลน์ การใช้ชีวิตอย่างสง่างามจึงไม่ใช่เรื่องธรรมดา เพราะมันต้องใช้ความกล้าหาญที่จะไม่เปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น กล้าจะอยู่กับสิ่งที่มีโดยไม่รู้สึกต่ำต้อย และกล้าที่จะให้เกียรติผู้อื่นแม้ในวันที่ตัวเองลำบาก คนที่อยู่ได้อย่างสง่างาม มักมีจิตใจที่สงบ ไม่ขุ่นเคืองง่าย ไม่พูดจาเหน็บแนม ไม่อวดฉลาด แต่พร้อมเรียนรู้และรับฟัง แม้จากคนที่อ่อนวัยกว่า หรือดูด้อยกว่าในสายตาสังคม เพราะเขาไม่วัดคุณค่าคนจากการแต่งกาย อาชีพ หรือจำนวนผู้ติดตามในโซเชียล การอยู่แบบนี้มีประโยชน์มหาศาลต่อใจตัวเอง เพราะเราจะรู้สึกเบา สบาย ไม่ต้องวิ่งแข่ง ไม่ต้องพิสูจน์อะไร และยังส่งผลดีต่อคนรอบตัว เพราะพลังที่สงบมั่นคงและอบอุ่น จะค่อยๆซึมผ่านไปถึงคนอื่นโดยไม่ต้องพูด เราทุกคนสามารถเป็นคนธรรมดาที่อยู่ได้อย่างสง่างาม ไม่ต้องรอให้ร่ำรวยก่อน ไม่ต้องให้ชีวิตพร้อมก่อน เพียงแค่เริ่มจากการเคารพตัวเอง พอใจกับสิ่งที่มี และใช้ชีวิตอย่างมีเมตตา ความเรียบง่ายอาจไม่ได้ทำให้เราดูโดดเด่นในทันที แต่จะทำให้เราดูน่าเชื่อถือ และน่าอยู่ใกล้ในระยะยาว อย่ากลัวที่จะธรรมดา เพราะความธรรมดาที่มีคุณภาพ คือสิ่งที่โลกต้องการมากที่สุดในตอนนี้ เริ่มจากศูนย์ไม่ใช่เรื่องน่าอาย หลายคนเคยรู้สึกอายเวลาบอกใครบางคนว่าเพิ่งเริ่มต้นใหม่ เริ่มจากศูนย์ หรือแม้กระทั่งไม่มีอะไรเป็นของตัวเองเลย ทั้งที่ในความเป็นจริง การเริ่มจากศูนย์คือความกล้ารูปแบบหนึ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เพราะมันหมายถึงการยอมรับว่าตอนนี้เราไม่มีอะไร แล้วลุกขึ้นมาเริ่มต้นโดยไม่รอให้ทุกอย่างพร้อม ศูนย์ในที่นี้ไม่ใช่แค่ไม่มีเงิน ไม่มีบ้าน ไม่มีชื่อเสียง แต่ยังหมายถึงไม่มีทักษะ ไม่มีความรู้ ไม่มีเครือข่าย ไม่มีคนคอยสนับสนุน เป็นจุดเริ่มต้นที่เปล่าเปลี่ยว และต้องพึ่งพาตัวเองอย่างเต็มที่ บางคนเริ่มจากศูนย์เพราะชีวิตพาไป บางคนถูกบังคับโดยสถานการณ์ เช่นถูกเลิกจ้าง ตกงาน กลับบ้านมาอยู่กับพ่อแม่ หรือเริ่มต้นธุรกิจใหม่หลังล้มเหลว แต่ไม่ว่าจะมาอยู่ที่ศูนย์เพราะเหตุผลอะไร สิ่งสำคัญคือเรายังไม่หยุด ยังยอมเริ่ม ยังกล้าสู้ และยังเชื่อว่าชีวิตดีขึ้นได้ถ้าเราพยายามพอ การอยู่ที่ศูนย์อาจทำให้เราอาย เมื่อมองไปรอบตัวแล้วเห็นคนอื่นมีพร้อมไปหมด แต่ถ้าหัวใจเรายังไม่ยอมแพ้ ยังกล้าลงมือทำ นั่นคือสิ่งที่น่าภูมิใจมากกว่าทุกอย่าง ตัวอย่างของการเริ่มจากศูนย์ที่เห็นได้ชัด เช่น พี่อ้อยอายุ สี่สิบสอง ปี เคยทำงานบริษัทเอกชนมาเกือบ ยี่สิบ ปี อยู่ดีๆ บริษัทปิดตัวเพราะพิษเศรษฐกิจ เธอไม่เคยค้าขาย ไม่เคยเปิดร้านออนไลน์ ไม่มีบัญชีโซเชียลที่มีคนติดตาม ตอนนั้นเธอเหลือเงินในบัญชีไม่ถึงหมื่นบาท แต่เพราะไม่อยากเป็นภาระลูก เธอตัดสินใจเริ่มทำขนมขายหน้าบ้าน ใช้โทรศัพท์เก่าๆถ่ายรูป เรียนรู้วิธีลงสินค้าในแพลตฟอร์มออนไลน์จาก YouTube วันแรกขายได้สองชิ้น เธอดีใจจนร้องไห้ เพราะนั่นคือก้าวแรกจากศูนย์ที่เธอลงมือด้วยตัวเองล้วนๆ สามเดือนต่อมา พี่อ้อยมีลูกค้าประจำ รายได้ต่อวันไม่มาก แต่พอเลี้ยงดูตัวเองได้ เธอบอกกับตัวเองว่าถึงจะเริ่มช้า แต่ยังดีกว่าไม่เริ่มเลย และทุกวันเธอก็เรียนรู้เพิ่มขึ้นทีละนิด จุดที่เธอยืนอยู่ในวันนี้ แม้จะไม่ใช่ปลายทางอันหรูหรา แต่มันเต็มไปด้วยพลังจากความตั้งใจที่ซื่อตรงและกล้าหาญ การเริ่มจากศูนย์ไม่น่าอาย เพราะนั่นคือจุดที่เรากำลังสั่งสมทักษะ สั่งสมพลังใจ และสั่งสมประสบการณ์ที่แท้จริง ต่างจากคนที่ดูเหมือนมีทุกอย่าง แต่ไม่มีแก่นจากการลงมือทำ เราอาจไม่โดดเด่นในสายตาคนอื่นในตอนแรก แต่คนที่กล้าเริ่ม จะมีจังหวะเป็นของตัวเองเสมอ ไม่มีใครที่ลุกขึ้นแล้วประสบความสำเร็จในทันที แม้แต่นักธุรกิจระดับโลกอย่างแจ็ค หม่า ก็เคยถูกปฏิเสธงานนับสิบ เคยสอบตกหลายครั้ง ก่อนจะสร้างอาณาจักรอาลีบาบาได้สำเร็จ หรือใกล้ตัวกว่านั้น ก็มีเด็กหนุ่มคนหนึ่งที่เคยติดหนี้บัตรเครดิต ทำงานร้านกาแฟเดือนละหมื่นห้า แต่ค่อยๆเรียนรู้เรื่องหุ้นจากหนังสือที่ยืมห้องสมุด จนวันนี้กลายเป็นที่ปรึกษาด้านการเงินให้กับบริษัทเอกชนหลายแห่ง เพราะเขาเริ่มจากศูนย์ และไม่ยอมแพ้กลางทาง สิ่งที่น่าอายไม่ใช่การไม่มี แต่คือการไม่ลงมือทำในวันที่ยังมีแรงอยู่ การอยู่กับศูนย์ไม่ใช่ความล้มเหลว แต่มันคือกระดานเปล่าที่เราจะวาดเส้นทางชีวิตใหม่ได้ทุกวัน คำกล่าวหนึ่งของชินะโอนากามุระเขียนไว้ว่า ไม่เป็นไรเลยถ้าคุณเริ่มช้ากว่าคนอื่น เพราะชีวิตไม่ใช่การแข่งขัน แต่มันคือการเดินทางที่เราเลือกเส้นทางของตัวเอง ขอแค่มีหัวใจที่เชื่อว่าเราทำได้ ศูนย์จะไม่ใช่จุดจบ แต่มันจะกลายเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวที่งดงาม และเมื่อเราผ่านไปได้ เราจะไม่ลืมว่าเราเคยมาจากตรงไหน และจะยิ่งเห็นค่าของสิ่งที่มี ในวันที่เราไม่เหลืออะไรเลย ดังนั้นหากวันนี้คุณกำลังยืนอยู่ที่ศูนย์ อย่าอาย อย่าหวั่นไหว อย่าเปรียบเทียบ เพราะเส้นทางของคุณกำลังถูกสร้างขึ้นอย่างเงียบๆ ทุกก้าวคือพลัง และวันหนึ่งเมื่อคุณมองย้อนกลับมา คุณจะภูมิใจที่ไม่ยอมยอมแพ้ และเริ่มต้นชีวิตของตัวเองด้วยมือเปล่า และใจที่ไม่ว่างเปล่า ถ้ารู้สึกว่าเนื้อหาในช่อง คนธรรมดาที่อยากมีชีวิตดีขึ้น ตรงใจหรือทำให้หัวใจอบอุ่นขึ้นนิดหนึ่ง แวะกลับมาฟังอีกได้นะครับ ถ้าอยากให้กำลังใจกัน กดติดตามกดไลค์หรือแชร์ต่อให้ใครสักคนที่คุณนึกถึง ทีมงานขอขอบคุณจากใจเลยค่ะ